ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ปกติคือเป็นผู้เชื่อไม่เพิ่งมาเชื่อได้ประมาณปีว่าหรือ2 ปี กาเข้าแต่โบสุราษฎร์เป็นพี่เลี้ยงป้าออม แล้วก็ <laughs> พี่รัฐเรื่องว่าตอนล่างกาป้าออมกับพี่รัฐ ออก ฉันก็เลยถามว่าออกทำไมแกบอกว่าแกมารับไฟ แต่ว่าแกก็ไม่หันบอกเราบอกแกกลัวว่าเดี๋ยว ไปดึงลูกแกกมาจากโบสถ์นู่แต่เราสนใจ รับปฏิสมาทางไฟอะค่ะคือสนใจเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าชีวิตครอบครัวเราแล้วก็ คือทุกอย่างเลย <laughs> คือแบบ วันนี้เถียมาคือมาด้วยใจ ที่อยากจะมารับไฟ เพื่อที่ว่าให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง กับแฟนรบกันทุกวัน แม้แกขับรถมาเมื่อกี้ก็ยังรบกัน ถึงกับการงานของแฟนก็ลงแบบ คือพูดเมียเลยนะ กับบ้านรถ ตอนนี้จะถูกยึดหมดแล้ว ถึงก็เลยแบบ อยากให้ ช่วยหนุนใจแล้วก็อธิษฐานเพื่อค่ะ ก็คือวันนี้มาก็ พออาจารย์ก็เตะอก ก็ไม่เคยมีอาการแบบนี้เพราะว่าเชื่อพระเจ้ามาปีว่าก็คือไม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยแล้วก็ไม่เคยได้รับปฏิสมาทางน้ำแต่ว่าเชื่อ ด้วยใจแต่แฟนยังไม่เชื่อ แฟนยังอยู่พุทธ แต่วันนี้ก็พามา เพราะว่าอยากให้เขาพบความรอด แม่กับเรา ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้ามากนะคะสำหรับวันนี้ที่ได้มาถึงนี้ <laughs> ก็ได้นมัสการการฟื้นฟูในไฟ แล้วก็สามีก็มานั่งรวมอยู่ด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ได้พูดคุยกันผ่านมาด้วยดี ก็เชื่อว่าเราจะต้องได้รับไฟเรามีความคาดหวังตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง ก็ขอบคุณพระเจ้าขับตามกันมาอยู่เรื่อยๆแหละหมดน้ำมันกลางทางอีก <laughs> ก็จะเลี้ยวผิดทางทั้ง 2-3 ครั้งก็ไม่เคยมาไง ก็ขอบคุณพระเจ้าเนี่ยก็ได้มาถึงก่อนที่จะมาถึง เราก็พูดภาษาแปลกๆกันมาตลอดก็มีการแบบ ไอบ้างอ้วกบ้างแล้วก็แบบคลื่นไส้บ้างร้อนกันไปหมดเลยทั้งตัวช่วงที่ได้รับไฟพระวิญญาณแบบมีความคาดหวังว่าพระเจ้าเรามากันตั้ง20กว่าคนวันนี้ก็อยากให้มีประสบการณ์ในเรื่องของไฟเราเชื่อว่าเราจะได้กลับไปเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเรามีความคาดหวังตรงนี้ ก็เชื่ออย่างนี้เดี๋ยวส่วนตัวเล็กเองวันนี้ <laughs> เล็กก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็รู้สึกว่าเล็กได้ไอมากเลยได้ไออ้วกออกมาแบบเยอะมากอะดี <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าเล็กก็เชื่อเล็กจะได้กลับไปเล็กจะเปลี่ยนด้วยเพราะว่าสามีก็ดูพวกเรากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้เรามาดีๆเลยวันนี้ <laughs> ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักษา ตัวลูกและก็ลูกสาวของลูกให้หายเมื่อกี้ที่อาจารย์วางมือค่ะมีความรู้สึกว่าเพลียเพลียมากเลยค่ะแล้วก็ อ้วกอ้วกอ้วกออกมา มากเลยค่ะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณที่ผ่านทางอาจารย์คมเอกและอาจารย์รัฐที่ว่า วางส่งผ้าเช็ดหน้าไปให้ค่ะ ผ้านี้ค่ะที่ว่าผ่านทางเพื่อนอีกคนที่อยู่ที่เพชรบุรีค่ะ พี่พรล่าใช่แล้วก็น้องนี้เนี่ยเขาชักนำมา ก็ตอนนั้นลูกอยู่โรงพยาบาลค่ะอาจารย์ผ่าตัดแล้วเขาก็โทรไปหาแล้วแต่ก่อนพี่อยู่โบสถ์หัวหินแล้วก็ตอนหลังพอมาอยู่นครมารักษาลูก ก็ไม่ได้ไปโบสถ์ไหนเคยไปแล้วก็ออกมาเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ย3 คน นั่นแหละ แล้วก็ เขาโทรหากันแล้วก็มานี่กันหมดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วย
ได้ยินดีก็ได้รอดตายมาจากพระเจ้า ถ้าไม่มีพระเจ้าไม่รู้จะไปอยู่ในขุมนรกไหน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้มาพบกับไฟของพระเจ้าข้าพเจ้าเชื่อมาตั้งเป็น20 กว่าปี ไม่มีผลประโยชน์กับครอบครัวกับตัวของพระเจ้าแม้แต่นิดเดียว แต่เมื่อพระเจ้าเรียกเข้ามาอยู่ในไฟของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ดีขึ้นทุกอย่างความเจ็บป่วยก็หาย จากที่ตายไปแล้ว ลุกขึ้นเดินได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระเจ้ารักลูกของพระองค์จริงๆบางครั้งข้าพเจ้าถามพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าถึงรักลูกแค่ถึงเพียงนี้ ข้าพเจ้าอดกลั้นน้ำตาไม่ไหวมานึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้ารักลูก แต่ข้าพเจ้าก็รักพระเจ้าจริงๆรักด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด ได้รับพระเจ้าสอนให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองข้าพเจ้าก็ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าสิ่งใดที่พระเจ้าสอนอาจารย์สอนข้าพเจ้าก็ทำตามทุกอย่าง
ออกไปหมด มันมีหลายตัว ก็เลยออกวันนี้ก็ออกไปหมด ไม่อยู่แล้วอะอยู่ไม่ได้แล้ว
คุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า ก็ชวนกันออกหมดมีหลายตัว เดี๋ยวซ่อนอยู่เลยแม่ดาก็ว่าถูกสี่ห้องหัวใจถูกเส้นสายขับไม่ค่อยไป
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เชื่อพระเจ้ามานานแล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเรายัง เหมือนกับชักเย่อกันอยู่อะค่ะ มันไม่ทะลุทะลวง มันไม่ ไปสุดที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ามาเพื่อให้เรามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ แต่ความบริบูรณ์นั้นอะมันจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ก็พอดีที่โบสถ์ที่อยู่อะค่ะ อาจารย์เสีย เวลาอาจารย์เสียเราก็ต่างคนก็ ต่างย้ายกันค่ะอยู่กรุงเทพและถาก็มาอยู่นคร เวลามาอยู่นครถาก็ย้ายโบสถ์ไปเรื่อยเวลาเราย้ายจากโบสถ์นี้ไปโบสถ์นู้นเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราไปแล้วรู้สึกมันแห้ง บางทีนมัสการอยู่เรารู้สึกว่าเวลานมัสการ เราหลับอ่ะ เราว่าเราแปลกใจว่านมัสการทำไมเราหลับได้ในการนมัสการ แล้วก็ เวลาเราอยู่บ้านอ่ะเราเห็นเหมือนกับนกพิราบอ่ะออกจากชีวิตเราไปอ่ะ เหมือนพระวิญญาณของพระเจ้ามันได้พรากออกจากเราเราจะดูแก่เราจะทำอะไรแล้วก็ไม่จำเริญขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามหาโบสถ์ที่นครนี้ว่าที่ว่ามีไฟของพระวิญญาณ แล้วก็มีพระวิญญาณเคลื่อน ที่จะมาปลดปล่อยเราจริงๆเรารู้ว่าเรามีผี แต่ว่าเราหาจุดนั้นอะไม่เจอ แล้วจนกระทั่งก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ที่ได้เจอที่นี่ถามาอยู่ที่นี่สัก3 เดือนแล้วอะค่ะก็อยู่ในช่วงระยะเวลาที่เราเคลียร์ล้างสิ่งเก่าๆอ่ะก็ขอบคุณพระเจ้าก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาก็ถาก็จะอ้วกแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นไมเกรนนะคะปวดหัว แต่เมื่อกี้อาจารย์วางก็ มันก็โล่งแล้วก็ไมเกรนก็หาย ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
หนุ่ยก็อยากขอบคุณพระเจ้าเนาะขอบคุณพระเจ้าที่ว่าเคยรับการวางมือจากอาจารย์ แล้วก็ฟังคำเทศนาจาก YouTube เหมือนจะทุกวันเลย แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยพอนมัสการพระเจ้าอ่ะ พอพระวิญญาณเคลื่อนอ่ะ คือตัวหนุ่ยมันไม่เคยมีอาการแบบนี้ มันเจ็บตั้งแต่ช่วงเนี้ยค่ะ เจ็บหน้าอก มันเจ็บเหมือนมีอะไรแทงอยู่ข้างในอ่ะ เจ็บต้องเอามือตั้งแล้วก็แบบพยายามกดลงอ่ะ ว่ามันพระเจ้าลูกเป็นอะไรอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ไปค้นหามันหรอกว่ามันเป็นอะไร แต่ว่า พออาจารย์มาวางมือรู้สึกว่าเหมือนมันอยากจะกรีดร้องแบบ โมงไม่ถูกนะความรู้สึกว่าไม่อยากไอ แต่พอพยายามแบบ <coughs> พยายามที่จะ พอไอออกมา มันก็หลุดที่เจ็บอะค่ะ มันหลุดมันหายออกไปค่ะ ขอขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ วันนี้แล้วก็ ถ้านับย้อนไปได้ก็คือก็แสวงหาพระเจ้าเรื่องไฟก็มาสักระยะแล้วนะคะก็เคยพูดถึงอาจารย์หมอนะคะว่า อาจารย์หมอคนนี้เทศดีมากๆเลยนะคะตั้งแต่หลังจากนั้นมาก็แสวงหานะคะก็พบว่า สิ่งที่พระเจ้าให้เรานะคะชีวิตที่ผ่านมาเป็นชีวิตที่เหมือนพี่น้องหลายคนบอกว่าชีวิตเราแห้งมากชีวิตเราเนี่ย เหมือนกับว่ามีพระเจ้าแต่ก็เหมือนไม่มีนะคะมันรู้สึกว่า ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเดินไปกับพระเจ้ามีปัญหาตลอดนะคะเราก็มาคิดในใจว่าทำไมเดินกับพระเจ้าเขาบอกว่าพระเจ้าจะอวยพรเรานะพระเจ้าจะให้ชีวิตเราชีวิตใหม่กับเรานะคะก็รู้สึกว่า มันแห้งเหลือเกินนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะที่เราได้เข้ามาที่พบไฟของพระเจ้านะคะก็ได้แสวงหามาสักเป็นปีแล้วนะคะอยากจะพบไฟของพระเจ้าอยากจะเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะตัวเรานะคะอยากเห็นพี่น้องของเราหลายๆคนนะคะที่เป็นพี่น้อง christian นะคะอยากให้เขาเนี่ยกลับมาหาพระเจ้ากลับมาที่จะแสวงหาความจริงแสวงหาความรักของพระองค์นะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าปกติจะเป็นคนอ้วกไม่เป็นนะคะแล้วก็วันนี้ได้ไอออกมาแล้วมันเป็นสีแดงๆอ่ะก็เรารู้สึกว่าปกติที่ว่าทำอยู่ที่บ้านที่ว่า ทำเข้าแคร์ทำออนไลน์ก็ไม่มีอะไรนะคะแต่วันนี้รู้สึกเลยว่าที่เราไอออกมาเป็นสีแดงๆด้วยนะคะก็รู้ว่าพระเจ้าปลดปล่อยเราจริงๆนะคะไม่ให้เราอยู่ในความจำกัดในหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าหลายครั้งเราถูกจำกัดเราบอกว่าเรารู้สึกกลัวในบางสิ่งคือกลัวมนุษย์แต่เราบางทีเราบอกเราไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าตัดสินใจในการที่จะก้าวออกมานะคะก้าวออกมาที่เราจะเกรงใจพระเจ้ามากขึ้นแต่ว่าไม่ต้องเกรงใจมนุษย์นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่รู้ว่าสิ่งที่เราได้อ้วกออกมานั้นก็พระเจ้าจะปลดปล่อยในพันธนาการหลายๆอย่างในชีวิตของเราค่ะที่เราจะก้าวข้ามมันออกไปค่ะเอเมนค่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะอ้วกแบบว่าไม่เคยอะไรประมาณนี้ว่าแม่เคยพาไปแต่ว่าหนูไม่เคยอ้วกออกมาแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ตอนนี้โล่งหมดทุกอย่าง
ขอบคุณพระเจ้า ส่วนตัวนี้คืออยากจะเอาคำสาปแช่งออกไป เพราะว่า บ้านตัวเองมีคำสาปแช่งจากบรรพบุรุษตกทอดจากโรคเลือด โรคเรื้อน จากโรคแบบโรคร้ายต่างๆ จากแบบที่มันไม่ดีอ่ะเพราะมีความรู้สึกว่าครอบครัวเราถูกคำสาปแช่งมาตลอดอ่ะมันไม่ดีอ่ะก็คืออยากหลุดตรงนี้อ่ะอยากเอาออกไปจากชีวิตในครอบครัว อยากให้แบบมันมีสันติสุข อยากให้มันมีชีวิตแบบไม่ต้องไปกังวลว่า ลูกจะได้รับยานถ่ายทอดอีกไหมจากคำแช่งสาปคือเมื่อเราจากโลกนี้ไปนี่ลูกหลานเราจะได้รับคำแช่งสาปอีกไหมคือคิดอยู่แค่อย่างเดียวว่าอยากให้พระเจ้าออกไปไม่อยากอยู่ในคำแช่งสาปอีกก็ขอบคุณพระเจ้าเจ้าก็เป็นคำตอบจริงๆก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะรู้สึกว่ามันโล่งจากที่ว่า มันหนักทั้งสองข้างรู้สึกว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะมันหนักมันเมื่อยมันบอกไม่ถูกเลยมันรู้สึกว่ามันอยู่แบบในความมืดอ่ะแต่พอมาได้รับไฟรอบนี้รู้สึกว่ามันโล่งพระเจ้าปลดปล่อย พระเจ้าปลดปล่อยมากเลยคือเราไม่กังวลแล้วไงก็ขอบคุณพระเจ้า